สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตาลก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการทำเล็บนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเล็บจริงนะคะ แต่ว่าจะมีอยู่สอง สองนิ้วนะคะ ที่มัน ที่มันฉีกนะคะ แล้วตาลก็ตัดออกไปนะคะ วันนี้ตัดหนังด้วยนะคะ ตัดหนังก็คือแบบรอบๆให้นิ้วมันแบบ smooth ขึ้น แล้วก็แบบสวยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีอยู่สองนิ้วนะคะ ที่ตาลจะต้องต่อนะคะ เพราะว่าคือมันสั้นมาก มันไม่ balance นะคะ เพราะว่านิ้วอื่นๆคือมันยาวอะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อสองนิ้วนี้ มันก็จะน่าเกลียดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คืออันนี้เป็นร้านเพื่อนนะคะ ร้านเพื่อนอยู่ที่รัชดา ก็ตาลจะมาทำที่ร้านนี้ประจำนะคะ เพราะว่าคือแบบนางทำดีมาก คือแบบทาครั้งหนึ่งอะอยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะ คือสีไม่มีหลุดไม่มีลอก แล้วแบบคืออะคริลิกก็คือติดทนมากนะคะ คือนางทำเล็บดีมากๆเลย ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบทำเล็บนะคะ ก็คือส่วนมากก็จะทำเอง ตัด แล้วก็ตะไบ แล้วก็จะทา จะทาสีเองนะคะ แต่ว่าพอได้แบบมาทำกับนางแล้วก็ประทับใจค่ะ ก็เลยต้องกลับมาเดือนละครั้งนะคะ เดือนละครั้ง เพราะว่าหนึ่งเดือนก็ยาวพอดีอ่ะ ก็คือกลับมาก็เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเล็บจริงนะคะ จะมีนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ ที่ต่อไปด้านขวามือนะคะ ฝั่งขวาจะมีแค่สองนิ้วนะคะ ที่ต่อ อันนี้ก็เป็นลงนะคะ ท็อป เอ้ย ไม่ใช่ท็อป เขาเรียกว่าอะไรอะ ลงก่อนที่จะลงสีอะค่ะ เพื่อบำรุงเล็บไปก่อนนางทำดีค่ะ ลูกค้านางก็เยอะด้วยนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าลูกน้องจะทำแล้วแบบจะติดทนขนาดนี้ไหม เพราะว่าเคยลองแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่า เอ่อ ตาลขี้เกียจไป เพราะว่ารัชดาทุกคนก็จะรู้นะคะว่ารถติดแค่ไหนนะคะ แล้วลองไปทำบน บี ที เอส นะคะ แล้วก็ไปทาแค่ทาเล็บเฉยๆนะคะ สองร้อยห้าสิบ ทาสีเจลนะคะ แต่ผลคืออยู่ได้ยังไม่ถึงสามวันเลยค่ะ ลอกแล้วค่ะ คือสีเริ่มลอกนะคะ แต่ว่าร้านนี้นะคะ เอ่อ ของเพื่อนนะคะ ก็คือทาสีอย่างเดียวนะคะ เล็บมือ สามร้อยห้าสิบ เล็บเท้าก็ สามร้อยห้าสิบ แต่คือคุ้มมากเพราะว่า คือทาครั้งเดียวหนึ่งเดือนจบ <laughs> ไม่ต้องอะไรเลย ก็รอเล็บยาว ค่อยไปเปลี่ยนสีเล็บแค่นั้นเลยค่ะ แล้วสีของนางก็คือแบบสวยมีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ คือนางทำสวยทำประณีตมาก สีนี่คือแบบสวยค่ะ ทำมานี่ทุกคนทักหมดเลยนะคะ ว่าแบบ เอ้ย สวยอะไรเงี้ย นางก็จะลงนะคะ อันนี้รอบสองนะคะ อันนี้คือการลงสีรอบสองนะคะ ปกติตัวช่างเองก็จะทำเล็บตลอดนะคะ แต่วันนี้ อ่า เหมือนกับว่านางพนักงานไม่มามั้ง นางก็เลยไม่ได้ทำ อีกอย่างนางก็บอกว่าเล็บบาง เพราะว่าทำตลอดอะไรเงี้ย ก็เลยพักไว้ก่อน แล้วเราเป็นคนที่แบบเล็บคือแบบเล็บใหญ่มากนะคะ และนี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ สวยไหมคะ?